พี่เพิร์ธยิ้มหน่อย น้องใหม่ OPPO Reno14 5G สีเขียวมิ้นท์สดใส
มา เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
เครื่องนี้ถ่าย street portrait สวยสุด ระยะไหนก็น่ารัก
เฮ้ย นี่มันผู้ชายกินแฟกนี่นะ
ตกหลุมรักสีเขียวนะ
บ้า กินกาแฟดีกว่า
เก็บโมเมนต์เซอร์ไพรส์ที่โดดเด่นกว่าใครด้วย AI Flash Photography
สีเขียวนี้ดีต่อใจ The Portrait Expert
OPPO Reno14 Series 5G ไป ไปชิวกัน